สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
วิญญาณยุทธการต่อสู้ของทูตสวรรค์เป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่มีคุณลักษณะระดับแสงสูงสุดอย่างแน่นอน มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดเมื่อใช้กับวิญญาจารย์ที่ชั่วร้าย หลงเย่เย่สามารถบอกได้ว่าเย่เจิ้งหยูเสร็จสิ้นการสังเวยแสงศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่สองของเขาแล้ว การมีรัศมีศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้จะทำให้เกิดปัญหามากมาย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับวิญญาจารย์ชั่วร้ายที่เป็นราชชินนามพรหมยุทธ์ แสงสว่างแห่งการพิพากษาดังกล่าวก็เพียงพอแล้ว ที่จะกำจัดแม้แต่วิญญาจารย์ชั่วร้ายระดับสูงบางคน ยิ่งกว่านั้น สถานการณ์นี้ใช้ได้เฉพาะเมื่อวิญญาจารย์เหล่านั้นไม่ได้ใช้ชุดเกราะต่อสู้ของเขา เมื่อเย่เจิ้งหยูมีชุดเกราะต่อสู้ระดับสามคำครบชุดแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะมีเขตแดนที่มีลักษณะศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง และถึงตอนนั้นแสงศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเท่านั้น การเคลื่อนไหวของถังโอเหรนดูเหมือนจะช้าลง เนื่องจากผลของแสงแห่งการพิพากษา เมื่อถึงจุดนั้นเย่เจิ้งหยูก็พุ่งไปที่ด้านหน้าของเขาแล้ว ดาบศักดิ์สิทธิ์สีทองควบแน่นอยู่ในมือของเขาแล้ว ในระหว่างที่บินผ่าน เขาเหวี่ยงมันไปที่ถังโอเหรนโดยตรง ซึ่งถูกล้อมรอบด้วยแสงแห่งการพิพากษา โดยไม่รังเลแม้แต่น้อย ร่างกายของถังโอเหรนดูเหมือนจะถูกล็อกด้วยแสงแห่งการพิพากษา เมื่อหน้าอกของเขาถูกโจมตีด้วยดาบศักดิ์สิทธิ์ เขาก็ระเบิดเป็นเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์สีทองทันที ในขณะที่เขาถูกพัดพาไป ดูเหมือนว่าปรมาจารย์สาราเทพสมุทรคนนี้จะไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง แต่ทว่าเย่เจิ้งหยูไม่ได้คิดเช่นนั้น ดูเหมือนว่าเขาจะมีความไม่พอใจอย่างลึกซึ้งต่อถังโอเหรน ขณะที่ถังโอเหรนถูกทำลาย วงแหวนวิญญาณดวงที่สี่บนร่างของเย่เจิ้งหยูก็เปล่งประกาย ทูตสวรรค์สิบสองปีกที่ปล่อยแสงแห่งการพิพากษา ด้านหลังถังโอเหรนล้อมรวมกับเขาเป็นร่างเดียว ทำให้เขาสูงขึ้นและใหญ่ขึ้น นอกจากปีกขนนกสีทองสี่คู่บนหลังของเขาแล้ว ยังมีปีกแห่งแสงอีกคู่หนึ่งด้วย ดาบศักดิ์สิทธิ์ในมือของเขาควบแน่น เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์สีทองที่แข็งแกร่งในเสี้ยววินาที เย่เจิ้งหยูตะโกนออกมาดังๆโดยเอามือกำรอบด้ามดาบพูดขึ้นว่าฟัน กระแสแสงสีทองดูเหมือนจะแสดงออกระหว่างสวรรค์และโลกรู้สึกราวกับว่าลำแสงสีทองกำลังจะผ่าโลกทั้งใบ ลำแสงสีทองพุ่งเข้าหาถังโอเหลนทันที ไม่มีธาตุแสงอื่นที่ไหลออกมาณจุดนี้แต่ศิษย์ของร้านด้านในทุกคนเฝ้าดูการต่อสู้ด้วยความกลัว ในการโจมตีที่ทรงพลังเช่นนี้เขาไร้ความปราณีอย่างแท้จริงในขณะเดียวกันในที่สุดถังโอหลินก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของเขาเองเปลวไฟสีทองที่ลุกโชนอยู่รอบๆร่างของเขาก็ระเบิดออกและกลายเป็นประกายนับไม่ถ้วนที่แผ่กระจายไปยังบริเวณโดยรอบไม่นานนักร่างใหม่ของเขาก็ปรากฏให้เห็น เกศสีทองงดงามปกคลุมทั่วร่างของเขาและเขาถือหอกไว้ในมือ หอกมังกรทองดูเหมือนจะใสและโปร่งแสงในพื้นผิว หลังจากทนต่อการโจมตีสามครั้งของเย่เจิ้งหยู เขาก็ยืนอยู่ที่นั่นราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น การจ้องมองของถังเหรนดูเหมือนจะเคร่งขรึมอย่างยิ่งในขณะที่เขาเฝ้าดูการมาถึงของกระแสแสงสีทอง เสียงคำรามของมังกรผู้กล้าหาญดังออกมาจากร่างของถังโอเหรนและในวินาทีต่อมาปีกมังกรสีทองคู่หนึ่งก็กระพือปีกด้านหลังของเขา เขามีปีกคู่เดียวแต่ปีกมังกรของเขาใหญ่กว่าปีกขนนกใดๆของเย่เจิ้งหยูด้วยการกระพือปีกเพียงครั้งเดียวเขาก็เร่งความเร็วทันทีราวกับว่าเขาเป็นสายน้ำแห่งแสงสีทองที่พร่างพราวเขาต้อนรับการมาถึงของการโจมตีของเย่เจิ้งหยูตัวต่อตัว ลำแสงสีทองสว่างวาบและหายไปทันทีดูเหมือนว่ามันจะผ่านทางโอรินไปแล้ว แต่ทว่าฉากอันน่ากลัวก็ปรากฏขึ้นส่วนของลำแสงสีทองที่พุ่งเข้าใส่ถังโอเหรนถูกผลักขึ้นแต่ร่างกายของเขาไม่ได้ถูกตัดผ่านหอกมังกรทองสัมผัสด้ายสีทองและผลักมันจนยกขึ้นและรัศมีที่ยากจะอธิบายก็พุ่งออกมาจากร่างของถังโอเหรนพร้อมๆกัน มีเสียงระเบิดดังขึ้นด้ายสีทองแตกออกเป็นชิ้นๆในเวลาเดียวกันปลายหอกก็ระเบิดออกไปทั่วท้องฟ้าพร้อมกันถังโอเหรนไม่เพียงแต่ใช้ระเบิดแรงสั่นสะเทือนมังกรทองเพื่อระเบิดการโจมตีของการโจมตีของเย่เจิ้งหยูแต่ยังใช้มันพร้อมกันเพื่อให้หอกมังกรทองเคลื่อนไหว และปลดปล่อยพันดัชนี ปลายหอกนับพันพุ่งเข้าใส่ดวงตาของทุกคนขณะที่พวกเขาพุ่งเข้าหาเย่เจิ้งหยู การแสดงออกของเย่เจิ้งหยูกลายเป็นแข้งขรึมผิดปกติเมื่อปีกสามคู่ด้านหลังของเขาเปิดออกพร้อมกันเขาโบกดาบศักดิ์สิทธิ์สีทองในมือช้าๆขณะที่วงแหวนวิญญาณดวงที่ห้าบนร่างกายของเขาส่องสว่าง ความผันผวนของพลังงานอันน่าสะพรึงกลัว เปลี่ยนเป็นความโกรธเกรี้ยวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และจู่ๆทูตสวรรค์ตัวน้อยจำนวนนับไม่ถ้วน ก็ปรากฏขึ้นในอากาศโดยรอบ ทูตสวรรค์ตัวน้อยทุกตัว ก็คือปีกเบาๆขณะคำรามด้วยความโกรธ ลำแสงศักดิ์สิทธิ์สีทองนับไม่ถ้วน ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าหลังจากนั้นไม่นาน ราวกับว่าทุกอนุภาคของธาตุแสงได้ติดไฟ พวกมันกลายเป็นเข็มแหลมที่พุ่งเข้าหาถังโอเรน มันคือความโกรธเกรี้ยวของทูตสวรรค์ ทักษะวิญญาณที่ห้าของเย่เจิ้งหยู ความโกรธเกรี้ยวของทูตสวรรค์ได้รับการขยายโดยการอัญเชิญทูตสวรรค์และกายแท้ทูตสวรรค์ แสงของทูตสวรรค์ทุกสายกระทบปลายหอกของถังโอเรนอย่างแม่นยำในขณะที่เขาสกัดกั้นการโจมตีของถังโอเรน หลังจากที่ถังโอเรนเชี่ยวชาญพันดัชนีแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เขาต่อสู้กับการต่อต้านอย่างแท้จริง เขาอดไม่ได้ที่จะสรรเสริญในใจอย่างสุดซึ้ง เย่เจิ้งหยูแตกต่างจากที่คาดไว้ เขาเติบโตขึ้นมากจริงๆ ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง ที่เขาเห็นวงแหวนวิญญาณดวงที่หกบนร่างของเย่เจิ้งหยูเปล่งประกายอยู่คู่หนึ่ง แม้ว่าจะเป็นเพียงชั่วครู่ แต่ทางโอเรนก็สังเกตได้ในทันที ด้วยความระแวดระวัง เสียงคำรามของมังกรผู้กล้าหาญดังออกมาจากปากของเขาในขณะที่หัวของมังกรทองขนาดมหึมา ปกคลุมทั่วร่างของถังโอเรนทันที เป็นการผสมผสานระหว่างทักษะอำนาจแห่งมังกรและเสียงคำรามของมังกรทอง โมเลกุลพลังงานทั้งหมดในท้องฟ้าหยุดชั่วคราว ศิษย์ของร้านด้านในที่เฝ้าดูการต่อสู้ สามารถรู้สึกราวกับว่าหัวใจของพวกเขากำลังจะหยุดเต้น เมื่อพวกเขาได้ยินเสียงคำรามอันน่ากลัว ในทางกลับกันทันใดนั้น เงาก็ขยายใหญ่ขึ้น และกลายเป็นภาพที่แท้จริงของเย่เจิ้งหยู มันปรากฏขึ้นท่ามกลางทูตสวรรค์ตัวน้อยมากมาย ที่อยู่ด้านหลังถังโอเรน เนื่องจากผลกระทบของเสียงคำรามของมังกรทอง ทั้งมันและเย่เจิ้งหยูจึงชะลอตัวลงชั่วขณะ ในช่วงเวลาต่อมา เงาของทูตสวรรค์สองตัวพุ่งเข้าหาถังโอเรนพร้อมกัน พวกมันโจมตีจากด้านหน้าและด้านหลัง ด้วยการหยุดชั่วขณะ องค์ประกอบของความประหลาดใจโดยธรรมชาติก็ลดลงไปมากโดยธรรมชาติ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังโอเรน เขาดึงทักษะพันดัชนีทันทีในขณะที่เท้าซ้ายของเขาก้าวไปในความว่างเปล่า ได้ยินเสียงคำรามรุนแรงในอากาศ กลุ่มคนเฝ้าดูขณะที่หลุมดำปรากฏขึ้นกลางอากาศใต้เท้าของถังโอเรน ขอบของหลุมดำเป็นสีทองเช่นเดียวกับรัศมีสีทอง ที่หมุนอย่างรุนแรงในทางกลับกันจู่ๆมังกรแปดตัวก็พุ่งออกมาจากรัศมี มังกรตัวน้อยพุ่งไปทุกทิศทางพร้อมกัน ในช่วงเวลาที่หลุมดำปรากฏขึ้น พื้นที่ภายในหนึ่งร้อยเมตรรอบๆร่างของถังโอเรนตรงกลางนั้นบิดเบี้ยวไปหมด เงาของทูตสวรรค์สองตัวบิดเบี้ยวหลังจากนั้นไม่นานการเคลื่อนไหวของพวกมันแข็งทื่อในชั่วพริบตา เมื่อกี้นี้คืออะไร หลานมู่ซือเฝ้าดูการต่อสู้อย่างเงียบๆมาตลอดทันใดนั้น รูม่านตาของเขาก็ตีบตัน ความแข็งแกร่งแบบนั้นคืออะไร เขาสามารถก้าวเข้าสู่ความว่างเปล่าและทำลายพื้นที่โดยรอบได้อย่างน่าประหลาดใจ เป็นเพราะเขามีฐานการฝึกฝนของระดับราชทินนามพรหมยุทธ์เขาจึงเข้าใจว่าถังโอเรนนั้นน่ากลัวและทรงพลังเพียงใด เพียงแค่ตัดสินฉากที่อยู่ตรงหน้าเขา เย่เจิ้งหยูก็ตกใจมากเช่นกันแต่ทว่าเขาแสดงความแข็งแกร่งที่เขาได้รับหลังจากการฝึกฝนแบบปิดประตูอย่างยิ่งใหญ่ แสงสีทองทั้งหมดสลายไปในเสี้ยววินาทีและกลายเป็นทูตสวรรค์ตัวน้อยนับไม่ถ้วน ทูตสวรรค์ตัวน้อยบินและกระจัดกระจายไปทุกที่ในขณะที่หลบหนีจากการโจมตีของมังกรทองทั้งแปดตัวภายในรัศมีบิดเบี้ยวซึ่งเกิดจากแรงสั่นสะเทือนที่ระเบิดออกมาแม้แต่หลุมดำก็ไม่สามารถกลืนกินพวกมันได้ ความประหลาดใจเล็กน้อยถูกเปิดเผยในดวงตาของถังโอเหรน เขาควรจะรู้ว่าการโจมตีก่อนหน้านี้เปิดตัวด้วยการรวมกันของทักษะการระเบิดของมังกรทองและทักษะมังกรทองเขย่าโลกามันถูกเปิดตัวอย่างแม่นยำเพื่อกำจัดเย่เจิ้งหยูในอากาศแต่เขาไม่คาดคิดว่าเย่เจิ้งหยูจะมีวิธีการหลบหนีที่แยบยลเช่นนี้ แสงสีทองซ้อนทับกันในขณะที่เย่เจิ้งหยูเปิดให้เห็นร่างของเขาในระยะไกลอีกครั้งแต่ตอนนี้ใบหน้าของเขาดูซีดลงแล้ว ผู้คนที่เฝ้าดูการต่อสู้จากภายนอกจะเห็นเพียงการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นของพวกเขาในขณะที่มีเพียงผู้ที่มีส่วนร่วมในการต่อสู้จริงเท่านั้นที่สัมผัสได้ถึงแรงกดดันมหาศาลในการเผชิญหน้ากับชายอย่างถังอูเหรน จากจุดเริ่มต้นเมื่อกระแสแสงศักดิ์สิทธิ์สายแรกตกลงบนร่างของถังโอเหรนเย่เจิ้งหยูรู้สึกว่าการโจมตีของเขาไม่สามารถทำร้ายถังโอเหรนได้ ความรู้สึกยังคงอยู่เมื่อแสงแห่งการพิพากษาตกลงบนร่างของถังโอเหรนและระเบิดเขาออกไป และเขาก็ยังคงมีความรู้สึกเดิมตลอดมาถังโอเหรนรู้สึกสูงราวกับภูเขาและลึกราวกับนรก ราวกับว่ามีขุมนรกอยู่ต่อหน้าเย่เจิ้งหยูราวกับว่าไม่มีอะไรที่เย่เจิ้งหยูสามารถทำได้เพื่อย้ายถังโอเหรนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรู้สึกราวกับว่าเย่เจิ้งหยูจะอ่อนแอลงแม้ว่าธาตุศักดิ์สิทธิ์ของเขาจะตกลงบนร่างกายของถังโอเหรน ความสามารถอะไรขนาดนั้นทำไมเขาถึงไม่สามารถทำร้ายถังโอเหรนได้ ไม่ว่าถังโอเหรนจะยอมให้เขาโจมตีมากแค่ไหน เย่เจิ้งหยูจะรู้ได้อย่างไรว่าถังโอเหรนได้บรรลุฐานการฝึกฝนพลังจิตวิญญาณของเขาไปถึงอาณาจักรเขตแดนจิตวิญญาณแล้วแม้ว่าถังโอเหรนจะไม่มีทางควบคุมธาตุแสงได้เมื่อเย่จงหยูเปิดการโจมตีด้วยธาตุแสงแต่ถังเหรินก็สามารถทำให้การโจมตีอ่อนลงได้เล็กน้อยนอกเหนือจากการป้องกันโดยลมปราณมังกรและการป้องกันที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษของร่างกายของเขาแล้ว ขอบเขตของการโจมตีของเย่เจิ้งหยูนั้นไม่สามารถทำร้ายเขาได้อย่างแท้จริง พูดให้ถูกก็คือในระดับของถังเหรียญตอนนี้มันยากเกินไปสำหรับคู่ต่อสู้ในระดับเดียวกันที่จะทำร้ายเขา เย่เจิ้งหยูหายใจไม่ออกเล็กน้อย ความผิดปกติที่ล้อมรอบร่างกายของถังเหรียญหายไปหลังจากนั้นไม่นาน เขากำลังเฝ้าดูเย่เจิ้งหยูด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเขาพูดขึ้นว่านั่นคือความสามารถของพรสวรรค์ของเจ้าใช่หรือไม่ ถังหลินถามเย่เจิ้งหยู เย่เจิ้งหยูพยักหน้าเบาๆกายแท้ทูตสวรรค์มีฉายาอีกอันหนึ่งว่ากายแท้อมตะทูตสวรรค์ตราบเท่าที่แสงศักดิ์สิทธิ์ยังคงอยู่ผู้ที่ครอบครองกายแท้ทูตสวรรค์เกือบจะเป็นอมตะตราบใดที่มีแสงส่องเข้ามาเขาก็สามารถรู้สึกได้ผ่านแสงนั้น ถังเหรียญถามว่าเจ้ายังมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรอีกไหมถ้าไม่เช่นนั้นเราควรยุติเรื่องนี้เย่เจิ้งหยูพูดขึ้นว่าเรามาลองอีกครั้งความสามารถในการแข่งขันของเย่เจิ้งหยูถูกกระตุ้น เขาหายใจเข้าลึกๆขณะที่ร่างกายของเขาเปลี่ยนเป็นโปร่งแสงอีกครั้ง ทุกคนได้เห็นฉากที่น่าตกใจ วงแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดบนร่างกายของเย่เจิ้งหยูเปล่งประกายอย่างต่อเนื่องราวกับเกล็ดดนตรีเริ่มจากวงแหวนวิญญาณดวงแรก ใช้เวลาเพียงครู่เดียววงแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดก็สว่างไสวอย่างสมบูรณ์เราสามารถบอกได้จากการแสดงออกของเย่เจิ้งหยูว่าเขากำลังใช้กำลังทั้งหมดในขณะนี้แต่ทว่าด้วยเหตุนี้ถังหลินจึงเฝ้าดูฉากนี้ด้วยความประหลาดใจ เมื่อกี้นี้คืออะไร ในขณะเดียวกันวงแหวนวิญญาณดวงที่หนึ่ง สองและสามของเย่เจิ้งหยูก็เริ่มทำให้ทุกคนประหลาดใจ พวกมันทับซ้อนกันและกลายเป็นวงแหวนวิญญาณอันเดียวอย่างน่าประหลาดใจ เกิดอะไรขึ้นวงแหวนวิญญาณของเขาล้อมรวมกันงั้นเหรอเมื่อกี้คืออะไร หลงเย่เย่ก็ตกใจเช่นกันดวงตาของเธอใสกระจ่างในเสี้ยววินาทีเธอพูดขึ้นว่านี่คือทักษะการหลอมรวมศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลทูตสวรรค์เขาฝึกฝนมันสำเร็จแล้วมันน่าประทับใจมากแม้ว่าเขาจะดึงมันออกมาเพียงเล็กน้อยก็ตามฉากนี้ค่อนข้างน่าตกใจ น่าประสาอะไรกับการเป็นพยานคนส่วนใหญ่จะไม่เคยได้ยินสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนด้วยซ้ำแต่ทว่ามันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกเขาเย่จึงหยูยกดาบศักดิ์สิทธิ์สีทองในมือขึ้นช้าๆดาบศักดิ์สิทธิ์อยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงที่สามารถพลิกสวรรค์และโลกได้ในขณะนี้ถังเหรินรู้สึกเหมือนเย่เจิ้งหยูสามารถเข้าใจจิตวิญญาณดาบได้ในทันทีรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวพรั่งพรูออกมาปกคลุมดาบศักดิ์สิทธิ์แสงศักดิ์สิทธิ์ดาบศักดิ์สิทธิ์แสงแห่งการพิพากษานั่นคือการหลอมรวมของทักษะวิญญาณอันยิ่งใหญ่ทั้งสามนี้หรือไม่ เป็นไปได้ไหมว่าเขากำลังฝึกฝนทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ด้วย แต่ทว่านี่ไม่ใช่ผลของการรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้สองดวง แต่เป็นการหลอมรวมระหว่างทักษะวิญญาณของเขา ถังเหรียญไม่คิดว่านี่เป็นสถานการณ์ง่ายๆของหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองการทับซ้อนเช่นนี้จะยกระดับพลังของเขาหลายเท่าอย่างแน่นอน ข้ายอมให้เขาล้อมรวมกันแบบนี้ไม่ได้ ถังเหรินเริ่มที่จะเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกเขาชี้หอกมังกรทองในมือไปข้างหน้าและปล่อยมังกรทองกระแทกสวรรค์ เถาวัลย์ของจักรพรรดิย่านยุงครามพุ่งออกมาเหมือนฝูงผึ้งและล้อมรวมกันเป็นหอกมังกรทองทันที มันคือทักษะการล้อมรวมวิญญาณสายเลือดของเขาจักรพรรดิย่านเงินครามมังกรกระแทกสวรรค์กลายร่างเป็นมังกรยักษ์สีน้ำเงินทองที่พุ่งตรงมาหาเย่เจิ้งหยูแต่ทว่าเย่เจิ้งหยูดูเหมือนจะเข้าสู่ฐานะที่ยอดเยี่ยมอย่างสมบูรณ์ในปัจจุบัน รำแสงสีทองระยิบระยับอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ดาบศักดิ์สิทธิ์ในมือของเขาหนักอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ในทางกลับกันทูตสวรรค์สิบสองปีกที่ล้อมรวมเข้ากับร่างกายของเขาแล้วและหายไปก่อนหน้านี้ก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเขาอีกครั้ง ดวงตาของเย่เจิ้งหยูเป็นประกายด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ขณะที่เขายืนเผชิญหน้ากับมังกรยักษ์สีน้ำเงินสีทอง ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นโปร่งใสแล้วราวกับว่าเขาเป็นทูตสวรรค์ที่แท้จริงมาโดยตลอดและเพิ่งเข้าสู่โลกมนุษย์ จู่ๆดาบศักดิ์สิทธิ์ก็กลายเป็นภาพลวงตาและเงาดาบสีทองขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นหลังจากนั้นไม่นานท้องฟ้าดูสดใสขึ้นมาทันทีรู้สึกราวกับว่าโรงยิมใต้ดินทั้งหมดเริ่มสั่นคลอนในขณะนี้ ไม่ว่าใครจะเห็นมันอย่างไร เงาดาบสีทองลวงตาแต่โปร่งใส และมังกรยักษ์สีน้ำเงินสีทองดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันแต่ทว่า ฉากที่น่าตกใจอย่างมากปรากฏขึ้นเมื่อทั้งสองปะทะกัน ได้ยินเสียงที่น่ากลัวในขณะที่มังกรยักษ์สีน้ำเงินสีทองเคลื่อนไหวอย่างเฉยชาในอากาศ เราควรรู้ว่านี่คือทักษะการหลอมรวมวิญญาณสายเลือดของถังโอเหลนแต่ทว่ามีด้ายสีทองปรากฏขึ้นตั้งแต่หัวจรดหางของมังกรยักษ์สีน้ำเงินสีทองตัวนี้ ในทางกลับกัน เงาดาบสีทองที่ดูเหมือนจะอ่อนแอลงเล็กน้อยได้สับเข้ากับร่างของถังโอเหลนแล้ว ในขณะนั้นมันโจมตีถังโอเหลนในขณะที่มันหมุนไปรอบๆมันเป็นใบมีดของดาบที่ควรจะสับไปที่ร่างของถังโอเหลนแต่เนื่องจากการหมุนมันเป็นสันแบนของดาบที่กระแทกเข้ากับถังโอเหลนแทน มีเสียงดังเกิดขึ้นตัวของถังโอเหลนกระเด็นออกไปทันทีจากแรงกระแทกและตกลงกับพื้นในระยะไกล ในเวลาเดียวกันที่ถังโอเหลนถูกระเบิดเย่เจิ้งหยูก็กระอักเลือดออกมาในอากาศขณะที่เขาลงมาจากท้องฟ้าวงแหวนวิญญาณที่ล้อมรอบร่างกายของเขาหายไปอย่างสมบูรณ์ในขณะที่เขาล้มลงและเขาก็กระแทกกับพื้น เขาเพิ่งเข้าใจทักษะการหลอมรวมศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นมันจึงยังเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะใช้มัน เขายังเปลี่ยนทิศทางการโจมตีอย่างรุนแรงในจังหวะสุดท้าย ซึ่งเปลี่ยนจากการฟันเป็นการกระแทก สิ่งนี้เกินขอบเขตการควบคุมของเขาแล้วดังนั้น เขาจึงถูกตอบโต้ในทันที ผู้ชมทั้งหมดตกอยู่ในความเงียบสนิท การต่อสู้สามารถอธิบายได้ว่าไม่มีข้อจำกัด และเต็มไปด้วยความผันผวน เมื่อเย่เจิ้งหยูโจมตีถังเหรินเป็นครั้งแรก เขาปล่อยคลื่นการโจมตีที่ทรงพลังราวกับว่า เขากำลังต่อสู้กับศัตรูที่น่ากลัว แต่ร่าวรอกของการโจมตีเชิงรุกของเขานั้นทรงพลังกว่าก่อนหน้านี้ เขาไม่ได้สงวนท่าทีแม้แต่น้อย ในขณะที่เขาเลือกที่จะใช้กายแท้ทูตสวรรค์ของเขาทันทีจากนั้น ตามมาด้วยการปลดปล่อยความสามารถที่ทรงพลังอย่างมาก เขาต่อสู้อย่างหนักจนถังโอเหรนแทบไม่มีทางโต้กลับได้ ผู้ชมพบว่าการโจมตีที่ทรงพลังของเย่เจิ้งหยูดูเหมือนจะไม่มีผลใดๆ เมื่อใช้กับร่างกายของถังโอเหรนในไม่ช้า เขาก็เริ่มโต้กลับในทางกลับกันถังโอเหรนเปิดตัวการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งกดขี่เย่เจิ้งหยูมาก จนเขาทำอะไรไม่ถูก
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ